สวัสดีครับผมเอสจาก xenongame นะครับ วันนี้จะพาไปตามหายาน Sentinel ทรง Dragonfly สวยๆกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในกาแล็กซี่ไอเซนไทม์นะครับ ไปใส่พิกัดประตู portal ได้เลยนะครับ ใครไม่ทันให้กด pause เอานะ โอเค let's go โอเค เรามาถึงดาวปลายทางแล้วนะ มืดมนมาก มาดูข้อมูลดาวก่อนเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ในดาวดวงนี้นะครับ เป็น Resonance ถูกต้องนะครับ แล้วก็อยู่ในระบบดาวนี้นะครับ เจอเมื่อ สี่ วันที่แล้ว โดยคุณ Lion Lamberg นั่นเองนะครับป่ะ ไปดูซิว่ามี commu แถวนี้ไหม โอเค อยู่ที่ด้านหลังของประตู portal นะ โอ้แรงโน้มถ่วงกำลังขึ้นเลยครับ จะมีเหมือนฝนที่กำลังตกขึ้นจากพื้นเนี่ยนะ ตกกลับด้านกันนะ นั่นแหละครับ แรงโน้มถ่วงกำลังกลับด้านนะ ไป ชเวฟโอ้จอสิจอสิ โอ้โห มุมกล้องมาอยู่ใต้ดินเลย ปักเลยด้วย โอเค ไปไปดูยานกันนะครับ โอเค ยานลำนี้เป็นคลาส S เลยนะ เออสำหรับคนที่งบน้อยนะ แต่ก็ต้องเตรียมเงินอยู่ดีนะ งบน้อยในที่นี้มันคือ nanite นะ อาจจะมี nanite ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็มองหายานที่เป็นคลาส S ไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นคลาส S นะ ต้องใช้ต้องใช้ unit ประมาณ สามสิบเก้า ล้านนะครับ โอเค ขอขอเช็คข้อมูลนิดนึง โอเค เขาเขียนไว้แค่คลาส S นะครับ มองเห็นไหม ขอดูก่อน โอเค พอมองเห็นอยู่นะ เป็นยานสีฟ้าเขียวดำ เออ ฟ้าเขียวดำ นี่น่าจะเป็นสีเขียวไหม น่าจะเป็นสีเขียวเนาะ ทรงดีมากครับ เป็น two tone three tone เลยนะ แล้วก็ช่อง supercharge สว่างไสวครับ ช่อง supercharge ทั้งหมด สิบเอ็ด ช่องนะ โอ้ย สวยลำนี้ไป compare กันครับ คลาส S เลยนะครับ แล้วก็ช่อง supercharge อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ เท่าที่ควรนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับว่า up class แล้วจะเป็นยังไงจะดีขึ้นหรือเปล่านะ ผมจำข้อมูลไม่ได้ครับว่ายานลำนี้ช่อง supercharge กี่ช่องนะครับไป compare ครับ แต่ยานลำนี้สวยมากอะจริงๆ โอเค ผม claim ship ไปที่เรียบร้อยนะ แสงเริ่มมานะ เริ่มเริ่มเช้าแล้ว แต่ก็ยังเป็นฝุ่นเป็นฝ้าอยู่ดี ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูกันบน Space Station หรือไปดูตอนบินในอวกาศเลยแล้วกันนะครับ ย้ำกันอีกทีนะ ที่นี่ Galaxy i s e n Time นะครับ โอ้ใช้ได้เลยครับ ลำนี้สวยเลย ใครอยากได้เป็นยานหลักก็ลำนี้ได้เลยนะครับ เท่มาก อ้าว ยานหายไปไหน โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Space Station นะครับ อุ๊ย ดาวนั้นเหมือนโลกเลย ขอส่องหน่อยสิ อืม ดูไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมขอส่องแป๊บนึงนะครับ แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว ขอไปสแกนดาวใน ยานแม่ก่อนนะครับ โอเค วิธีนี้สแกนเร็วที่สุด High Energy โอเค เป็น High Energy นะ ไม่รู้ว่าสภาพดาวเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวค่อยลงไปดูนะ ไป ไป Space Station กันต่อนะครับ อืม ขับ Living Ship ไปบ้างก็ได้นะ โอ้โห ยานแม่มันบังนะครับ เราไม่สามารถพุ่งไปได้ ยานแม่เพียบเลยแถวนี้ เป็น Outlaw Station นะครับ โอ้โห ยาน Living Ship ของผมช้ามากครับ กว่าจะมาถึงโคตรนาน โอเค ไป เข้าไปที่ Outlaw กันนะครับ แล้วก็ไปอัพคลาสกันนะ อยู่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนยานก่อน ไม่ได้อัพคลาสสิ เราจะมาอัพช่อง supercharge สิ โอ้ พูดผิด กดที่อัปเกรดนะครับ แล้วก็ apply มา มาดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง ปึ๊บ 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 โอ้โห นะ สำหรับยานลำนี้ก็ไม่ได้สวยสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับช่อง supercharge นะ ค่อนข้างสี่มุมเมืองเลยนะครับ แต่ที่สำคัญคือเป็นคลาส S นะครับ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยที่อยากจะได้ช่อง supercharge ที่สวยๆนะ เดี๋ยวผมจะแปะพิกัดไว้ให้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นพิกัดไว้ให้นะครับ อันนั้นจะเป็นยานทรงนี้แหละ แต่ช่อง supercharge สามช่องบวกหนึ่งนะครับเออ อันนี้เป็น คลาส S นะ เป็นตัวเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่เผื่อใครที่จะมี nanite น้อยงบน้อยนะ แล้วก็ไม่ได้อยากทำการปั๊มนะครับ ผมเข้าใจนะ ก็มาตามยาน คลาส S ลำนี้ได้เลยนะครับ ช่อง supercharge ห่วยแตกครับวันนี้ <laughs> แต่ คลาส S นะ ก็จริงๆหลายๆคนก็ไม่ได้แคร์นะ เออ ไม่ได้แคร์อะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะจริงๆก็ห่างกันไม่มากนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นบินกันดีกว่าครับ เดี๋ยวๆ อะไรอะไรอะไรบินผ่านเข้ามาขอบคุณที่เธอพัดเข้ามา โอเค เป็นยานโซล่านะ อันนู้นก็จะเป็นยาน fighter โอเค ไม่มีอะไรครับ ผมชอบสังเกตอะไรที่มันแวบๆมาดูนะฮะ เผื่อได้อะไรดีๆกลับบ้าน โอ้โห ลำนี้ ยานลำนี้สวยจริงๆครับ ถูกใจใช่เลย โอเค มาดูลักษณะสีของยานเต็มๆกันนะครับ เมื่อกี้หวังว่าจะเข้าไปดูสีของยานเนี่ยใน Space Station ดันเจอ Outlaw ที่เป็นสีแดงแดงนะครับ อันนี้เรามาอยู่นอกอวกาศแล้ว แล้วก็ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ที่ค่อนข้างขาวนะครับ เออ มันจะสบายตานะครับ เราจะได้เห็นสีที่แท้จริงของยานลำนี้นะครับ เป็นยานสีฟ้าเขียวแล้วก็ดำนะครับ แต่สีดำเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับ จะเน้นไปที่สีฟ้ากับสีเขียวที่เป็นทูโทนกำลังสวยเลยครับ โอเค แล้วก็สีค่อนข้างเข้ากันนะ ไอตัวกระบอกไอพ่นที่มีไฟตรงเนี้ยนะครับ ก็เป็นสีเขียวนะ เออ ไม่ได้ฉีกนะ อย่างบางลำเนี่ย ยานสีดำทั้งลำเลยนะ แต่กระบอกไฟทางด้านหลังเนี่ยเป็นสีแดงบ้าง สีน้ำเงินบ้างอะไรเงี้ย เออ ซึ่งลำเนี้ยเป็นโทนเดียวกันหมดเลยนะครับ เป็นสีฟ้าเขียวนั่นเอง ทรงดีมากครับ เป็นทรง Dragonfly Tank นะครับ มีขาหน้าสองขา ไฟที่กำลังสวยเลย แล้วก็ปีกที่ครบครันนะไม่ว่าจะเป็นปีกล่างปีกกลางแล้วก็ปีกบนที่สวยงาม ก็ทางด้านไฟท้ายนะครับ สิบเอ็ด ดวงสวยงามเลย แน่นๆครับสำหรับคนที่ชอบไฟแน่นๆ ชอบความสมบูรณ์แบบนะสำหรับผมเนี่ย ผมชอบทั้งสองแบบนะ ถ้าลำไหนที่ชอบจริงๆอ่ะหรือว่าทรงไหนที่ชอบจริงๆก็อยากให้มันสมบูรณ์แบบไปเลย หรือถ้าเกิดเป็นบางลำที่เป็นอาจจะเป็นยานทรงน่าเกลียด ผมก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบนะครับ อะไรก็ได้ที่เราใช้แล้วเรารู้สึกมีความสุขก็พอนะครับ เพราะเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย No Man's Sky อ่ะส่วนใหญ่จะสำรวจมากกว่าโจมตียิงกันนะ ในอวกาศก็ยิงกันเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่สุดท้ายแล้วก็เน้นสร้างบ้าน เน้นสำรวจ เน้นท่องเที่ยวมากกว่านะครับ แต่ก็แน่นอนครับ มันควรมีติดไว้นะครับ ทั้งยานที่สวยและดี โอเค โอ้โห ลำนี้สวยจริงๆครับ เตะตามากๆนะ สีโอเคเลยนะสำหรับคนที่ชอบความสดใสนะ เออ บางคนอาจจะชอบแค่ความขมุกขมัว <laughs> อาจจะชอบแค่สีดำหรือไม่ก็สีขาว เออ ซึ่งผมอะได้หมดเลย สีอะไรก็ได้นะ ขอให้ทรงสวยๆก็พอ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปในวันนี้นะ ใช้ได้เลยนะ เป็นคลาส S นะ คลาสเริ่มต้นเป็นคลาส S แล้วก็ช่อง supercharge ไม่ได้สวยนะ ส่วนใครที่อยากได้ช่อง supercharge สวยๆ ก็ไปตามพิกัดตามนี้ได้เลยนะครับโอเค อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ